สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิปวิดีโอที่จะมาบอกเกี่ยวกับวิธีการทำทำภาพ thumbnail ตรงนี้ค่ะของ YouTube เนาะก็คืออ่าพูดง่ายๆก็คือภาพปก cover ของ YouTube นั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะคะ สามารถทำได้ง่ายมากๆวิธีการง่ายมากๆจริงๆค่ะ คือเพื่อให้เพื่อนๆสามารถมี thumbnail สวยๆอย่างนี้นะคะ ให้น่าสนใจเนาะแต่ว่าทีนี้มันจะน่าสนใจหรือไม่น่าสนใจมันก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเองนะคะ ความครีเอทีฟของเรา แต่วันนี้เราจะมี tool ที่จะมานำเสนอนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆได้สามารถใช้งานได้ง่ายดายมากนั่นเองนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็น tool ที่สามารถใช้ฟรีได้ฟรีนะคะ คือเอาจริงๆแล้วอ่ะการทำ YouTube นะคะเพื่อนๆการทำ YouTube ต้องบอกว่าการทำไอตัว thumbnail นี้นะคะ มันค่อนข้างที่จะสำคัญนิดนึงนะคะ มันจะมีผลต่อตัว เอส อี โอ ของของวิดีโอของเรานะคะ คืออันนี้เป็นช่องของแอมเองเนาะ เป็นอีกหนึ่งช่อง เป็นช่องส่วนตัว ทีนี้แอมจะเอาตัวอย่างช่องที่แอมทำแบบเป็น professional เลย ก็ไม่เชิง professional หรอกค่ะ แต่ว่าเราก็ค่อนข้างที่จะแบบนี่ อันนี้เป็นอีกหนึ่งช่องของแอมนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจที่จะอยากฟังดนตรีเพราะๆนะคะ ก็สามารถไปกดติดตามได้นะคะ ไปกดแชร์ได้นะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วิธีการนั้นง่ายมากๆเลย ไปกันค่ะ นี่ก่อนอื่นให้เพื่อนๆเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะคะ นี่ค่ะ canva dot com นะคะ ใช้เว็บนี้จะใช้เว็บนี้ในการทำ YouTube thumbnail ค่ะ หรือว่าภาพอื่นๆ นี่นะคะ เพื่อนๆ มันจะวิธีการใช้งานก็คือค่อนข้างง่ายมากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมเขาจะมีหมดเลยเป็น Presentation ก็มี เป็น Insta Instagram Post ก็มี เป็นโปสเตอร์ก็มีนะคะ แต่ทีเนี้ยในคลิปนี้เราจะมาสอนทำตัว YouTube thumbnail แอมขี้เกียจหาแอมก็จะ search เอาเลย YouTube นี่ไง คือเราเลือกได้เลยนะ เราเลือก template อันนี้มันจะเป็นวิธีการเลือก template นะคะ แต่เรากำลังจะทำ YouTube thumbnail ใช่ไหม แล้วก็กดเข้าไปเลย อืม ทีนี้มันก็จะมาให้เราละ เพื่อนๆก็สามารถเลือกสักแบบหนึ่งนะคะ ที่ตัวเองชอบแล้วมันก็เข้ากับสไตล์ช่องของตัวเอง ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเป็นสายสุขภาพ สายอาหาร สายออกกำลังกาย อ่ะ อันนี้สายอะไรอ่ะ สายท่องเที่ยวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลือกอันที่เหมาะสม เลือกอันที่เหมาะสมกับช่องของเรานั่นเอง อันนี้เป็นสายทำงาน นี่ท่องเที่ยวอย่างนี้นะคะ อ่ะ ของแอมแอมจะเลือกสำหรับสำหรับสำหรับวิดีโอนี้ที่แอมกำลังทำนะ แอมจะใช้เป็น แอมจะใช้เป็นเป็นเป็นแบบไหนดี อ่ะแอมอยากได้แบบน่ารักน่ารักนิดนึงประมาณนี้นะคะ อันนี้ แล้วทีนี้ เราก็จะมา ตำ ตำ เอาอะไรเดียว YouTube thumbnail แนว เปลี่ยนฟอนต์เพราะว่าอันนี้เพื่อนๆหลายคนอาจจะอ่านไม่เข้าใจ เราจะเปลี่ยนฟอนต์ เอาฟอนต์อะไรดี อันนี้น่ารักไหม ก็เก๋อยู่นะ เรือนี้ดี นี่เพื่อนๆก็สามารถเปลี่ยนได้เลยนะ คือแบบจะบอกว่าอันนี้ฟอนต์เยอะมาก ฟอนต์เยอะมากๆ อ่าเอาอันนี้ดีกว่า YouTube Thumbnail นี่น่ารักน่ารัก เออเออเออเอาลงมาดีกว่า ตอนนี้เห็นเพื่อนๆจะเห็นไหมคะว่า ตอนนี้เอ่อ เอข้อความนี้มันกรุ๊ปอยู่เนี่ย เดี๋ยวนะเดี๋ยว เนี่ย อันนี้เป็นตัวอย่างเฉยๆนะ คือมันกรุ๊ปอยู่ เราก็สามารถ ungroup ได้นะ คือมันใช้งาน ผมชอบมาก มันใช้งานได้ง่ายจริงๆ นี่ ungroup เสร็จแล้ว มันคือเครื่องมือแบบกราฟิกอีกอันนึงเลยนะ ungroup แล้วทีนี้เราก็สามารถจับแยกแล้วค่อยกรุ๊ปใหม่อีกทีก็ได้ ง่าย มากมาก มาก มาก นี่น่ารักน่ารักหน่อย ใส่อันนี้ด้วย อ่า แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นะคะ เปลี่ยนฟอนต์เป็นภาษาไทย นี่มันมีฟอนต์ภาษาไทยด้วยนะ ให้ลองพิมพ์ตรงนี้นะคะ พิมพ์คำว่าไทย แล้วฟอนต์ที่เป็นภาษาไทยก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลย นี่ อันนี้เป็นฟอนต์ภาษาไทย ผมจะใช้ตัวนี้ดู สวยไหม อ่า โอเค อันนี้โอเค ไม่ไม่เปลี่ยนใจแล้ว แล้วนี่ก็จะใส่ชื่อเว็บไซต์ตัวเอง <laughs> เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนฟอนต์ อืม เราจะเอาขนาดแค่นี้พอ อืม เอาไว้ตรงไหนดี เอาไว้ข้างล่างดีกว่า นี่ อย่างนี้ ส่วนอันนี้ก็ จับมันตรงดันลงมา แต่บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจว่า YouTube Thumbnail คืออะไร เดี๋ยวเราจะเพิ่มข้อความ ปก cover ปก cover ปก U ปก YouTube วิดีโอ อ่า อ่า อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้ก็ลดลงไป อ่า อันนี้เอาตัวบางดีกว่า หรือว่าจะ เอาฟอนต์อื่นดี อืม อันนี้ลดอีกดีกว่า ลดอีก เหลือยี่สิบหกพอ อันนี้ตืดขึ้นมา อ่ะ แค่นี้แหละค่ะ แล้วผมก็จะเปลี่ยนรูปนะคะ เปลี่ยนรูปเป็นรูปอะไรดี นี่มันก็มีให้เรา search หาด้วยนะ เราอยากได้ อะไรเงี้ย YouTube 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 อ่า อามาจะ ใช้ตัวนี้ เน็ตมันจะช้านิดนึงนะคะเพื่อนๆ ช่วงนี้เน็ตช้ามากเลยอะ ไลฟ์ เอ่อ stream YouTube ก็ยากค่ะ อ่า อืม เราก็แต่งไปเลยนะ อืม คือมันคืองานศิลปะอะค่ะ เราสามารถแต่งตามความต้องการของเราได้เลย อันนี้เอาดีไหม คือแอมจะเอามาแทนรูปผู้หญิงนะคะ จะเอาตัวนี้มาแทน แต่คอมช้าเริ่มช้ามากแล้วเนี่ย คอมช้าเน็ตช้า อืม เราละได้แล้วนะคะ แล้วก็นี่เปลี่ยน position ให้มัน คือมันเปลี่ยน position ก็เหมือนแบบ ภาษา Photoshop คงเรียกว่า layer อะไรประมาณนี้ค่ะ คือมันทำได้ง่ายมากๆ อืม แค่นี้แหละ จะทำแค่นี้พอ อันนี้เปลี่ยน อันนี้ใส่อันใหม่เป็นคอมพิวเตอร์ ใส่สติกเกอร์อันใหม่ คอมพิว เออไม่เอาดีกว่า เอาตัวนี้ เราจะเอาแบบนี้ คือเราก็ไม่ค่อยมีหัวทางด้านนี้เท่าไหร่นะคะ ความครีเอทีฟ แต่ว่ามีมีนิดนึง แต่มีไม่เยอะ <laughs> ประมาณนี้นะคะ โอเค แล้วทีนี้เราก็เพื่อนๆก็ดาวน์โหลดลงมาได้เลยนะ พอเสร็จแล้วเนาะ เพื่อนๆก็สามารถดาวน์โหลดลงมา คือมันจะเป็นไซส์ที่เหมาะสมกับ YouTube นั่นเองค่ะ ที่เพื่อนๆสามารถเอาไปทำเป็นภาพปก cover หลังบ้านเราได้นะคะ เวลาที่เราอัปโหลดวิดีโอลงไปอย่างเงี้ย เออ นี่เราก็จะ Open ขึ้นมาดู นี่มาแล้วค่ะ นี่คือภาพปก cover YouTube อันนี้นะคะ วิดีโอนี้จะเป็นหน้าตาแบบนี้นี่เองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ เพื่อนๆทำพอจะลองไปหัดเล่นดูนะคะ คือแบบมันง่ายมากๆเลยไง เออ โปรแกรมนี้ผมชอบมากเลย ทำออนไลน์ด้วยนะคะ ไม่ต้องดาวน์โหลด ไม่ต้องติดตั้งอะไรเลย สามารถ สามารถ อ่า สามารถเปิดเว็บไซต์แล้วก็ทำบนเว็บไซต์ได้เลย แล้วถ้าเราอยากจะเพิ่มรูปภาพของเราเข้าไปก็สามารถแค่แบบคลิกลากภาพของเรามาลงที่นี่ได้เลยนะคะ นี่พอ พอเวลาเราเอาเราอัปโหลดภาพแล้วก็วิดีโอของเรามันจะมาอยู่ตรงส่วนนี้นะคะ เพื่อให้เราใช้งานกับ artwork ของเรา ก็คือง่ายมากๆ ลากภาพมาลงตรงนี้เลย มันจะเป็นรูปและวิดีโอที่เราเคยอัปโหลดลงเองนะคะ จะอยู่ตรงนี้ แต่ทีนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากใช้ภาพของตัว Canva เองก็ที่นี่เลยค่ะ แล้วก็ search หาได้ทำได้ง่ายมากๆเลย ก็มีค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันเนาะ เออ คือลองไปเล่นดูนะคะ ส่วนตัววิดีโอจะอยู่ตรงนี้ อันนี้จะเป็น text text รูปแบบ text ให้เราเลือกนะคะ ถ้า ถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบ text ที่มันมากับตัว เอ่อ template ที่เราอยากได้ เราไม่ชอบเราก็มาหา text ใหม่ได้ตรงนี้นะคะ เทคใหม่จะอยู่ตรงนี้ ก็มีหลายแบบให้เพื่อนๆเลือก คือแบบแอมว่ามันง่ายต่อการใช้งานมากๆเลย เราไม่ต้องเสียเวลาเยอะไปกับตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ภาพ artwork สวยๆมา อันนี้เพื่อที่จะใช้เป็นปก YouTube ของเรานั่นเองนะคะ YouTube เป็นปก YouTube วิดีโอนั่นเองนะคะ เป็นไงบ้างคะ ทำได้ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆ วิธีง่ายๆ อันนี้เป็นวิธีง่ายๆนะคะสำหรับการทำตรงนี้เนาะ สะดวกมากๆค่ะ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้แอมก็จบลงไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะ ชอบวิดีโอประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวติดตามกันว่า วิดีโอหน้าแอมจะมีอะไรมาแนะนำเพื่อนๆอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย